อ้าวแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft ใน Minecraft Survival แต่ผมได้ทำการลง mod ไปสี่ mod นะครับผมก็เห็นแล้วโอ้โอ้โอ เห็นแล้ว mod หนึ่งนะผมก็คือไอ้ mod สัตว์เลี้ยงนะครับผมหรือว่าอ่าน่าใช่มั้ง เดี๋ยวผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ผมติดกับดักครับผมโอ้โอ้ ผมติดกับดักผมไปไหนไม่ได้เลยโอเคโอเคโอเค โหมาปุ๊บก็ ตัวเลยนะครับผมอันนี้น่าเป็นไบโอมที่อยู่ใน โอเคนี่เพิ่งน่าเป็นไบโอมของ Minecraft นี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมขอทำการเพิ่ม render distance ก่อน โอเค render distance ปรับไปสิบครับผม โอ้แหลกว่ะ render distance สิบเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าผมมาเกิดในพื้นที่หิมะด้วยนะผมมันก็เลยจะแหลกนะหน่อยนะครับผม โอเคปรับเป็นแปด อืมแหลกมากเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ลงไอ้ Total Pack ด้วยนั่นแหละ แล้วไอ้เสียงไก่เนี่ยโห เสียงไก่น่ารำคาญมากโอเคเดี๋ยวเราตัดไม้เหมือนเดิมกันก่อนเลยนะครับผม ซึ่งเอ่อ mod ที่ผมได้ทำการลงไปก็จะมี mod อ่า Wild Creature Savanna นะครับผม โอเค เอ่อ Vertical Slab นะครับผมก็จะเป็น slab ต่างๆนะผมที่เป็น slab แบบแนวตั้งนะ แล้วก็มี Wild Farm Craft แล้วก็ Wild Biome Craft นะครับผม เอ้ย อุ้ยนั่นไงโอ้นี่น่าจะเป็นหนึ่งในตัว อ่า Wild Farm นะผมเพราะปกติมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยไก่แบบเนี้ย เห็นไหมแล้วเราเราตีอะหนีครับผม แล้วก็แต่มันจะสู้นะผม คนเลือดเยอะด้วยโอ้ได้โอเค เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอเค ครับ pickaxe มาหินอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับผม เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนเขาว่าตรงนี้มันจะเป็นเอ๊ะป่าตรงนั้นนะครับผมที่เป็นป่าดินที่มันจะแบบเหมือนกับ ดินที่เน่าแล้วนะครับผมแต่ว่าตรงนี้มันอยู่ตรงหิมะพอดีนะครับผม โอ้เสียงไก่ <laughs> เสียงไก่มันน่ารำคาญมาก เอ่อผมเผลอคาบขวานว่ะ โอเค อ่า stone stone cutter ใช่ไหม ไม่ใช่ชื่อสโต้ยนี่นี่นี่โอ้ต้องใช้เหล็กว่ะ สแลบมันต้องทำในไหนวะ ผมไม่รู้อะ เนี่ยคือผมเห็นเราต้องทำแบบนี้ใช่ปะ เนี่ยแบบนี้แต่เหมือนว่าเราต้องทำในไอ้เครื่องนั้นอะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมผ่านมาผมเห็นเหล็กอยู่นะครับผม เสียงอะไรวะ ผมไม่รู้อะเสียงเสียงค่อนข้างจะน่ากลัวพอใช้ได้นะครับผม ตอนแรกผมว่าผมจะเพิ่ม Wild Dino มาด้วยนะผม Wild Dino ครับแต่ว่าผมไม่เอาเลยดีกว่านะครับผม เหล็กมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้มันผมเห็นนะ โอ้ เกือบตกครับผมข้างล่างนี่คือตกไปตายนะผม จะมืดแล้ว โอ้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอันเดียวอันเดียวพอเราต้องการอันเดียวนะครับผม โอ้มันก้อนดีจริงๆด้วยวะ เฮ้ยเสียงไก่น่ารำคาญชิบ เป่งเลย โอ้เสียงไก่ โอเค ข้างหน้านั่นแมงมุมใช่ปะ โอเคขอไม้หน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นทอสนะครับผม อืมได้แล้ว โอ้เมื่อกี้เสียงสเกลตันว่ะ โอเค โอเคแต่ว่าเดี๋ยวๆคือตอนแรกผมจะลงมอด ไดโนไดโนคราฟนะครับผม Wild Dino Craft แล้วก็ เหรอวะ แล้วก็อีก mod หนึ่งก็คือ Wild Structure นะครับผม Stone Cutter มันต้องใช้แบบนี้ว่ะ โอเคไม่เป็นไร คือมันจะมี Wild Structure ที่แบบว่า Structure แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะผม แต่ว่าคือผมกลัวไงว่ามันจะอะไรคือ Structure ในแต่ละอย่าง ก็จะมีความแตกต่างกันตามไบโอมด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดเป็นของ Minecraft Original ก็คือ พวกหมู่บ้าน Village นะครับผมหมู่บ้าน Villager นะครับผม พวก Mansion อะไรแบบเนี้ยเออ Stronghold นะครับผม ที่เป็นของ Original นะผม โอเค โอ้โอเคได้แล้ว คนนี้ขึ้นมาโอเคฐานไป โอเคครับผมไหนดูสิ เอา นี่ไงครับผม เป็น cobblestone โอเคเดี๋ยวผมจะลองทั้งสองอันเลยนะครับผม อ๋อ โอเคผมมันจะมีสองแบบนะผมแต่ว่าชื่อเป็นเหมือนกันก็คือนี้จะไปทางด้านแบบนี้แล้วหน้าไปตรงนี้นะผมส่วนนี้จะเป็นหน้ากระดานนะครับผม โอเค ใช้อะไรขุดอะ เดี๋ยวใช้มันใช้อะไรขุดวะ โอเค ถือว่าค่อนข้างฉุดนานอยู่พอสมควรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไม้อะแล้วไม้อะแล้วพวกไม้อะ ดูก่อนดูก่อนครับผม อ้าวไม้ก็ทำได้ครับผมงานนี้ ดีเลยครับผมเดี๋ยวผมขอลองไปทำเป็นกระจกก่อนนะผมเพราะมันผมที่ผมเห็นไปดูนะผม ก็คือมันผมเห็นกระจกแบบด้วยนะครับผม คือมันจะช่วยประหยัดพื้นที่บีกโอ้ผมลืมไปนี่หว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โซนน้ำแข็ง ทรายหายากนะเนี่ย เดี๋ยวลองไปเผาก่อนถึงจะได้ค่าอาหารเยอะ โอ้ เอานี้ไป อ่าฮะ โอเคครับผมงั้นเราเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมหากใครชื่นชอบก็อย่าลืม ไลค์แชร์ subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย